ครับมาดู สมเด็จ ปูนเปียกหอยนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับ ปูนเปียกหอยนะครับสามองค์นี้ นะครับ แต่คนละพิมพ์กันนะครับ ดูเองนะครับ สมเด็จปูนเปียกหอยนะครับ ล้างไม่ออกนะครับล้างไม่ออก นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทำ ใหญ่ๆให้ดูนะครับ นี่ ดูใหญ่ๆก่อนนะครับ นี่ ปูนเปียกหอยนะครับแท้ๆเลยนะครับ ถูไม่ออกนะครับ ถูสะกิดอย่างนี้ไม่ออกนะครับ ล้างก็ไม่ออก ก็อย่างนี้เลย นี่ล้างมาขัดมาเรียบร้อยไม่ออกนะครับ ปูนเปียกหอยนะครับ ยูุคต้นนะครับดูก่อน นะครับ ดูจะๆเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับดูด้านหลัง เป็นปูนเปียกหอยนะครับ ถูไม่ออกนะครับ เช็ดไม่ออก ล้างไม่ออก นะครับดู ดูกรอบตัดสิครับ โทรศัพท์ก็ไม่ชัด นะครับ เดี๋ยวผมจะรูดใหญ่ๆให้ดูนะครับ เป็นเม็ดมวลสารมีขาวมีเหลืองนะครับ เก่า ธรรมชาตินะครับธรรมชาติเลยนะครับ นะครับ เก่าแท้เลยสองร้อยกว่าปี นะครับ เสียงดังเลยนะครับ เสียงดังเลยนะครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะครับ นะครับองค์นี้องค์หนึ่ง ดูที่ตัดนะครับดูที่ตัด นะครับดูที่ตัด เนี่ย ด้านหลังเขียนว่าเฮงนะครับ สมเด็จเฮง นะครับ เป็นปูนเปียกหอยนะครับ บางองค์เขาจะเขียน เป็นภาษาจีนนะครับแต่องค์นี้เขียนภาษาไทยเฮงนะครับ ธรรมชาติเลยนะครับ นะครับดูองค์ต่อไปนะครับ ก็เปียกหอยเหมือนกัน นะครับ เปียกหอยนะครับ โทรศัพท์ก็ไม่ชัดเลยนะครับ เก่าธรรมชาตินะครับเก่าธรรมชาติเลยเพราะว่า ถึงจะทำ คนก็ทำขึ้นมาใหม่มันทำยังไงก็ไม่ ไม่ได้อย่างนี้หรอกครับ เพราะว่ามันเป็นปูนเปียกหอย ไอ้นี่มันเสียงดังเจ๊กๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยจิบเลยนะครับ จิบเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย องค์นี้นี่ ว่ากันไปเลยนะครับองค์นี้ใช้ได้นะครับ สวยจริงๆนะครับ จิบๆเลยนะครับเสียง นะครับ คนละเสียงกันนะครับ เนี่ย เนี่ย นะครับ นี่ ไม่ต้องกลัวหักกลัวแตกนะครับ จิบๆเลยนะครับ สุดยอดนะครับสวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ปูนเปียกหอย ยูุคต้นนะครับ เห็นทุกเม็ดเลยนะครับ เนี่ยดูที่ดูที่ตัดนะครับ เนี่ยที่ตัดนะครับ แต่โทรศัพท์มัน โฟกัสไม่ได้ นะครับ ครับขอขอบคุณท่านที่ดูที่ชมกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ